โอเคพี่เซตเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันไปอีกแล้วนะสำหรับรายการพเซตทีวีแล้วก็มาอยู่กันในเกมโลบอกแมปต่างๆที่เราหาบาแล้วนะซึ่งก็ไปเจอแมปแบบนึงจริงๆเมื่อคืนไปลองกับเบเกตไปแล้วก็ลากได้ยาหามากเลยก็คือบั c กิ n งแฮมพาเลตนะนะเป็นแมปเกี่ยวกับเอ่อข้างในเนี่ยจะระบบเหมือน GTA เลยแต่จะมีพวกราชาด้วยซึ่งเราสามารถซื้อเป็นราชาได้ด้วยราคา9,00 0บักใครจะซื้อก็ซื้อเด็นะตอนนี้ผมก็ไปทาการซื้อมีดเป็นกฎหมายมาหนึ่ง ร้อยแล้วเราก็อยู่กันในเกมันที่เรียบร้อยแล้วกว่าจะาหากันเจอแม่ก็ข้างกว้างมากเลยผู้ชมแล้วก็จะมีเป็นพวกตำรวจด,ด้วยนะวันนี้กูว่าเราต้องไปหาเรื่องพวกมันแล้วล่ะโอเคไปกันเถอะพวกเราเราต้องทําการกดตัว P แล้วก็เกียร์ดาวจากนั้นก็ทําการกดเกียร์ัพแลวจะทาใไประสวามำรวจท้งมมหมดังหะ้ถาตำรวจอยู่ข้างหลังอะ่ะไปแว้นเลยขี่เขา้าเขา้เขาเกียร์ไฟเ,เ <laughs> อ้าแน่จรก็ตามมานี้เกียร์ฟฟืนหนีเลยขับหนีตำรวจ <laughs> <laughs> เลยเปิดเปิดบ่อแน่จริงก็เปิด เ้ย<ฮ>เปิดหวอนเลยเอาแล้ว<อ>าลตาตามาไม่หยุดเลยอ่ะอ่าใน,นจริงก็ตาไมไทันโอ้โหเกมโคตรกินสเปกเลยอ่ะโอ้เนกินสเปกยังวะ เก็ร้อนหยุดเองอัตโนมัติเลยทำไมรถหยุดอะเครื่องร้อนเออไอแต่แต่ตำรวจมันก็คว่ำอยู่นะเซลมันแหลกไปเดินเดินไปหาตำรวจไปเดินไปหาตำรวจเออเออแปลว่าคุณต้องการอะไรจากผมอ่ะผมไม่ทำกัญไมผมฟ้องคุณนะอตำรวจวิ่งมาปั๊น่ะเมื่อกี้ไทยแต่มันระบุมแทงเลยให้รอมันกำลังพิมพ์พอมันกำลังพิมพ์ตอบอ่ะเออแทงเลยไทยตอบเออมันกำลังพิมพ์อ้อมหลัง ไม่กำลังพิมพ์อยู่เอ้ยมันมันกำลังพิมพ์เลยเสียบเลยเฮ้ยๆๆๆไปเลยเออมันมันใช้ปืนมันจะใช้ปืนถล่มไฟฟ้าโอ้อรถจับเลยไอ้ช่วยช่วยไม่ได้ไม่ได้ What's wrong with you ไอ้เหี้ยจะเชื่อมันกันนโอ๋อจะรถชนไอ้บัคกิ้งแฮม ยังสเต็ปวีวิตไนเทสัดเมทไอ้ยักูเปนเทสเดเมฮ่าเ่าฮ่าฮ่าั่าฮ่า่าจะาฮ่เฮ่าฮ่าฮ่นฮ่าฮ่าฮบเฮ่าเ่า่าฮ่าเลรฮ่าน่าฮ่าฮ้าฮ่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 ื่าฮ่าฮ่เฮ่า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 ฮ่นฮ่าฮ่นฮ่าฮ่าฮ่าฮวาฮ่าฮ่้ฮ่าฮงาฮ่าฮเาฮ่าฮ่าฮ่เฮ็าฮ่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 าฮาิาา่่

เรีนรถมั้งตัวนี้ตัวนี้เรียกรถเรียกรถนี่แหละจังหวะเรียกรถเนี่ยเฮ้ยมอรไซนี่นี่ไี่ได้นี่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 ยิงตายเลยยิงตายเลยทำไมวอร์ไซค์ได้มาพี่ไรเลยไม่ได้โซ มอเตอร์ไซค์เอาเสียมาเลยบอกแล้วว่ามึงไปเติมโลบักมา80บักก็หาละเอาโดนยึดเลยมันเราเกินเนี่ยไม่ไปเกณฑ์ทหารตำรวจสักคนกูจะยิงเอาพวกพวกมันไปพอนาคามะมันตายมันต้องโมโหแน่นอนเอนนี้ใครได้นี่ยตำรวจตำรวจคนเดียวเลยโดนเลยคนเดิมปะเนี่ยลองลงไปดูก่อนไหมปิดปิดเลยมันไปเกณฑ์คุ้นจังเลยอะเราบอกเลาว่านี่ไงนี่ไงบุ้มโจมมึง นี่ๆๆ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 ๆ รถตำรวจมีรถตำรวจด้วยรถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาลมันจะไปชุบมันจะไปชุบตามไหมตามไหมตามไหมไอ้ตามดิเมื่อกี้เ okay มื่อกี้ศพมันหายไปมันน่าจะไปเกิดเดี๋ยวถ้าถ้าตรงนี้เป็นสถานีตำรวจเราซวยเลยนะเว้ยมันเกิดตรงนี้นะเว้ยนี่มันใส่ตำรวจใช่ป่ะลองลองลองชุบๆดูผมว่าใส่ตำรวจเยอะขนาดนี้เออกูกูไม่เห็นชื่อมันแล้วอ่ะผมว่านี่สถานีตำรวจไปดีกว่า อะไรอะอะไรอะโอ้ยมันคนมันมันยิงได้ไงมันยิงได้ไงปืนปุ่มป่ะมันม็นแบบเออปืนแบบเกลือเครื่องพังเลยเฮ้ยเราลงไปเนียนดีกว่าเก็บไอเคกันแต่กูจะไปดูให้ไหมที่ใครอ่ะคนขายปืนคนขายปืนอีกแล้วอ่ะแต่กูซื้อได้แค่มีดอ่โง่ไปแทงได้ไหมเออเอาดิมึงแทงเลยสยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมาเช็คของเลยว่าเราซื้ออะไรแม่งดักหน้าคนขายแม่งคนขายเถื่อน โอยกงไม่มีของหนีเราไม่มีของหนีเราวิ่ตอมาวิ่ตอมาลงน้ำเร็วลงน้ำไอ้ยบโดบโดก็ตายตั้งแรถ้าไมยิงก่อนอู้โอ้ยเลือีเลยยยเออทางนี้ปะบุมบุุบบปบุบบนุบวบุ ลาสอบสวนออกเกมหรือเปล่าบูเฮ้ยเดี๋ยวกูมาใหม่กูรู้ระบบไอ้เหี้ยกูย้ายเซิร์ฟนะย้ายเซิร์ฟเลยย้ายเซิร์ฟยย้าเซิ่มหนีเลยไอ้้เหียก็ถ้ากูมาตรงนี้จะทำยังไงอ่ะเรียบร้อยมันบอกอยู่กับพี่บูมเลยว่าออกเฮ้ยกูย้ายเซิร์ฟมากูปกติเลยซื้อปืนได้ต่อเลยเฮ้ยในนี้มึงยิงตายมึงมาไล่จับกูกูออกเลยพี่อ้อยหมดอ้อยหมด เยไอ้ระผมย้ายเซิร์ฟอย่างเจริญเอาตอนนี้ไม่มีใครจำกูได้แล้วในเซิร์ฟใหม่แล้วกูซื้อโลบัคเพิ่มเลยไอ้เอเคองเจริญ <concerts> 5 minutes later เฮ้ยแล้วพวกมึงมาด่าในแอบบันดูดิเออ้ยได้ไเริ่มจางแล้วเริ่มจางแล้วเออเราเจอใชอเจอไปไปขึ้นรถเลยลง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 ลเฮ้ยผมได้ตังแล้วหลบหนีเสร็จสิ้นได้ตังร้อยเก้าร้อยเก้าเจ็ดบาทเกือบได้ปืนเลยนะปืนสามร้อยเอง แต่น,นี่มันทำเนียบขาวเนี่ยทำเนียบขาวอ๋อไฟแดงเฮ้ยตำรวจป่ะขนาดนั้น่ะตำรวจเต็มเลยเด<ช>ี๋ยวนี้คือวังมันมีรั้วมันมีรั้วอจ,จะเป็นวังนะเออไอ้เหี้ยเร,เราเราแอบเข้าวังได้ป่าววะลองดูลองดูสักทตีต้องอต้องมีอาวุธก่อนนะตรงนี้ป่ะน,นี่นี่นี่เนี่ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยเรานะ ไอ้น totally ี่มันพยายามจะเข้าวังตรงนี้ไปเราต้องถอยรถเข้ามาแล้วเอาตูดเข้ามาเพราะตูดมันนูนต่อตัวแบบเลโก้เอ้ยผมผมว่าตูดเข้าอยู่อะตูดมันนูนอก็เตรียมหววพระองค์แล้วตอนนี้เฮ้ยตอนนี้คุณกลายเป็นคริมินอลเพราะว่าเข้ามาในสถานที่ห่วงห้ามใครจะห้าว่ากูได้หร แล้วทางนี้ไงเราไปยิงแล้วมั้ยนะเราไปยิงแล้วคนทีงก็ลังึ้นอยู่ตอนนี้เพราะกูมาก่อการดีพระองค์อยู่ชั้นไหนต้าเปิดไม่ได้กูต้องไปข้างหน้าลองไปดูชั้นหน้าข้างหน้าชั้นล่างอ่ะเออเราถ้าต้องกลับทางเดิมเพราะว่าทางประตูเปิดไม่ได้ป่ะหรือเปิดได้ลองเปิด เราเราไม่มียศเปิดประตูเลยเราไม่มียศเปิดประตูได้ยังไงวะไอ้ประตูต้องใช้ยศด้วยเออแล้วเกิดเรากดเรียกตำรวจมาหาจุดเราเลยเออใช้ได้วัดแม่โทรโทรมันเข้ามาเลยบอกเฮลทอัมสตั๊กเฮ้ยจะมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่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 กลับมาเร็วมาบอกว่ามันจะไปทำลายฉันแค่ตามมาโอเคผมตามมันเฮ้ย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 อะไรอะไรมันประตูเปิดพี่พุ่มประตูเปิดโอเคโอเคบอกก่อนบอกมันรอก่อนนะมั้ยบอกบอกมันรอก่อนเออเข้าไป เอ้าเอ้ยเ้ยเขาเข้าไปพร้อมกันเขา้าไปพร้อมกันโอ้โเไอ้ไม่ทำลายเลยกุญชิงเลยโลเปก่อนมันเจอกูผมเป็นคนจุบัวเองไอ้เี้ยกูสาปถตงแก่ฟ้าตายได้วไ ตายยังตายยังมันเป็นระดับไปเลยมันตายเลยมันโอ้ฮลนะมัก็ไปเอาไปเลยเฮ้ยมันนั่งอ่ะเอาแล้วมันเป็นอาตารเลยมันเป็นเลขาของประธานที่พดีมันเนี่ย private s e c r e t y ไอ้กูได้เวลาออกแล้วออกละมาบอกมาไม่มาบอกมันไม่มีแม้แต่ที่ไอ้นี่าที่มาจับพี่ ไปแล้วูปรูตายรเมื่อบ้าเอาแล้วกูไปแล้วล่ะโอ้อยิมึงอะช่วยโอ้โหตายเลยตายเลยตายเลยตํารวจเต็มเลยืรีสปอนเอาไปเอาแล้ว จับกูไม่ได้ไ <laughs> ง <c oughs> ใช่แล้วตายกดรีสปอนเลยจับกูไม่ได้ไง5 minutes later โอเคครับผู้ชมตอนนี้พวกเราก็มากันครบถว้วน, <c oughs> นแล้วแล้วก็พีพีก็ไปซื้อปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งมแล้วละได้เวลาแล้วเราพวกเราผจญภัยดีกว่าเออหน้าว่างอะที่มันมีตำรวจเฝ้ายามอยู่ลงไปกราดให้หมดเลยไหมเออมันต้องอย่างนี้ดิลูกผู้ชายไม่ต้องมีแผลอะไรหรอกเราก็จอดรออยู่เฉยอะดูว่ามันเนียนไหมใช้ความเป็นนั่นใครมาบีแต่แต่มันแต่แต่มันกด H เอย รัดแล้วติ๊บตี๋เลยมันไม่จอดวะเออจอดจอดจอดขวางหน้ามจอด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 มันมันมันนี่แล้วมันมันมันเรียกให้เราจอดแล้ว เจ็ดสิบัดเลยเจ็สิบัดเลยไอ้บักเลยลีลี่เขาจริงโอเคไปกันเถอร์คนแบบมันอาจจะกระตุกหน่อยนะต้องทำใจวะเกียร์พอยินสเปกอะตรงนี้ยังแหลกเลยเตรียมตัวเลยพัววังอยู่ข้างหน้าแหละใช่ข้างหน้าแหละข้างหนเลยได้ความมันได้กลิ่นชนชั้นสูงรไอพวกชนชั้นสูงรที่แม่งเหม็นนเนาะเหม็นกว่าเป็นรอยย่อหนไม่่วาตำรวจมาชอบมามาชอบมายืนแอคกันอยู่ท่านีะ กระนเลยกระตันพี่อับเลยเอาเลยว่าเด็ดแนๆต้องไปจอดใกล้ๆไปเกตต้องไปจอดใกล้ๆบังมันตรงนี้แม่งเลี้ยวเขาได้ได้ได้เลี้ยวเข้าได้อยู่แค่ต้องมุมเป๊ะหน่อยมึงมึงทำตัวมีพิรุธเกินไปแล้วเว้ยตอนเนี้ยมึงทำตัวโคตรมีพิรุธเลยเว้ยอ่ะนี่ไงเฮียมีพิรุธไงเราฆ่าไอ้ตรงเนี้ยแล้วเราก็ขี่รถหนีเลยป่ะไอ้ตรงนั้นปล่อยมันยินงงแวะเอาดิไปพี่พี่เดี๋ยวกูลงกูลงไปงงๆบุมลงมา มันยิงมาแล้ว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 มาแลวมาแล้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 มาแล้ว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 มาแล้าแล้แล้วมาแ้วมาแล้วมาแล้วมา้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้มาแ้วมาแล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 ้วมาแ้วมาแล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 ้วาแล้วมาแล้วมาาแล้วมาแล้วมาแมาแลล้วมาแล้วม้วมาแล้แมาแมาแล้วมมาแล้วมาแล้วมาแ้วมาล้วมาแล้วมาแล้วมาล้ล้วมาแล้มา้วมาแล้วมาแล้แล้วมามาแล้วมาแล้ ไปโดนโนโดนโดนยิงตรงนี้โดนโอเครถไาไมยิงสวนพี่ไ่ยิงสวนไปยิงสวนยิงสวนรถมาระโดมมากร้ยิงออกมาเป็นลังพึ่งเลยเฮียแรมฉากแอคชั่นมาละบูฉากไรล่ะไอ้ยิงสวนมาเป็นลังพึ่งเลยเอกี้อย่าอยเข้าไปตรงนั้นเอ้เชี่ยแม่ง宝马สี่ห้าตัวคนเยอเลยอี เดี๋ยวเวลาออมโลกอีกครั้งไอ้เนี่ยไม่ปีกยิงเป็นสองดัานมันสวนมาเป็นสิบดักเลยแม่มันโคตรพร้อมมันถือมาเทุกคนเลยเฮ้ยเฮ้ยออกขวาออกขวาใช่ใช่ใช่ออกขวาไปหามันดีกว่าเอาไอ้้นี่เฮ้ยเฮ้ยช่วยัุดไปก่เนี่ยมันชนเรา้เย

เราบอกค่ไอ้กูน่ะรถเป็นตี๋โอ้ยลั่นดีกับฝนหลุนดีรถมันระเบิดเมื่อกี้ไอ้สามตัวที่นี่ลอยนวลใช่ไหมแม่งโคตรโคตรอุกอาจเลยไอ้กูบอกเลยทอมมี่เนี่ยดิเจ็ดสิบเอ็ดนัดเลยไม่ต้องกลัวพลาดเลยีนี่ที่จะบอกอ่าวงเดืนกูนะขารถนะอ้ โอ้เียตายเลยโอ้รรถโอ้ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตายพี่พี่เอาละปืนกูรและปืนมาข้ามา้มา้มา้ข้อเก้ประชาชนปราเ่้ประชาชนหมดเลยตรงนี้โซนนี้ประชาชนกูไม่แก่ว้ยองคนข้างหลังยิงต ไปก่อนใช่ไหมไปก่อนใช่ไหมเมื่อกี้กูเห็นมันรายงานแล้วอะว่าเรามีกันสามคนเว้ยเดี๋ยวกับไปตอดพวกพึ่งตรงนั้นทที่างนพวกพึ่งงานตรงนั้นะพวกมึงอยากให้ทําเป็นพาร์ทว่ะกูจะเป็นพาร์ทได้นะทําจนโดนแบนไปเลยเออหรือว่าจะให้ผมเข้าไปเดินถามๆก่อนว่าไปเจอราชัยไงเออเอาดิเอาประเดี๋ยวเออผมผมจะเข้าไปถามข้อมูลถ้าถ้าเกิดเราลงไปสามคนมันรู้ไปเก็ตต้องจอดเลยไปเกียรตตรงนี้ต้องจอดแล้วเว้ยเดี๋ินมาเห็นชื่ออะเดาเห็นชื่อไปเ๋ยวต้องเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปทำคือใครขับรถปาตรงนนมันิงหมดเลยอะ อืมพิมพ์ไฮก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงร้องรีบๆๆๆรเย้ยเฮ้ยกูยิงมโนกูยิงมโนเจ็บเจ็บเจ็บมากตายตายตายเราต้องไปแล้วปะต้องต้องรีบไปเลยเราต้องไปแล้วเฮ้ยเกีขาเกียร์ถอยหลังกดตุ๊บพีเชี่ยละอีแต่พึ่งไปแล้วพึ่งพึ่งสิบตัวกำลังวิ่งไป ว้ายเฮ้ยเขาเกลียดดิว้ายเยอะกูฆ่าแล้วกูฆ่าว้ายไปไตัวกระบองว้ายโอ้ยบุ่มเลไอ้ศพบุหมอนเลยโอ้ตำรวจเต็มเลยอ่ะกูอีซี่ใส่เลยแล้วก็เกลดไอ้ไอ้ยแม่งลอยนวลง่ายใช่ไหมไเกมพี่เนี่ย โอเคไม่เลอบกเกอก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการพิเล่นทีวีแล้วก็เอออบันบันอะไรบราหลาตัางยกางนะชื่อแบบชื่ออะไรแม่งมันเกินไปบัก กิ้งแฮมพา,ล,าลัดะครับพาเลต์ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นก็ลองมาเล่นกันดูนะแล้วเอาฟาร์มเยอะๆขอเงินสักล้านหนึ่งแล้วมาเปย์พวกพี่เดี๋ยวพวกพี่จะเล่นกันเป็นพาร์ทเลยนะ GTA โฉมใหม่พวกโก้ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์ like กดติดตั้ใครพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจขอจงพนันตะกี้ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย